สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับดิฉันในรายการรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่นี่เลย ไปที่โรงเรียนบ้านเปลนะคะ เพราะว่านักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ สาขาการจัดการ เราไปทำกิจกรรมค่ายอาสากันที่นั่น ภาพบรรยากาศและพิธีเปิดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องมาชมกันค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่ง ร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไปดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆ และความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา
ชื่อของผู้หญิงเนี่ย เด็กนาและเด็กป่า ด้านหลัง นี่คือ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจาก พี่ๆกองร้อยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฮันวานะครับ เขาเรียกว่าเบวากันนะครับ
ค่ะ
ทางวิทยาลัยเรียกเบวา
สาขาวิชาค่ะ
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ
วันนี้มาทำอะไรที่โรงเรียนบ้านเปลคะ
วันนี้ก็เรามาพัฒนา พื้นที่นะครับให้ดูดีขึ้นนะครับณโรงเรียนแห่งนี้
เหตุผลในการเลือกโรงเรียนบ้านเปล ในขณะที่โรงเรียนอื่นก็มีอาจจะใกล้วิทยาลัยมากกว่าเนี่ยทำไมเหตุผลอะไรถึงได้เลือกที่จะมาทำโครงการจิตอาสาค่ายพัฒนาที่โรงเรียนบ้านเปล
ครับ ที่จริงนะครับเราเลือกไว้หลายโรงเรียนนะครับ
อ่าฮะ
หลายโรงเหมือนกันเช่นกันทั้งศูนย์เด็กกำพร้าและก็ ในที่สุดพวกเราก็สรุปนะครับประชุมกันว่าอาจจะ ทำที่โรงเรียนบ้านเปนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเด็ก ส่วนมากที่เรียนตรงนี้ครับเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ เช่นขาดพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่ยากจนอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เราก็เลย
อ่าฮะ
ตกลงประชุมกันตกลงมาทำที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
แล้ว ในตัวโครงการวัตถุประสงค์ในการเขียนโครงการในการพัฒนาที่นี่คือเราจะทำอะไรบ้าง
การพัฒนานี่ก็คือ จัด จัดละแวกของโรงเรียนนะครับ
อ่าฮะจัดบริเวณภูมิทัศน์
ให้ จัดบริเวณภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนนะครับ คือเช่นการ จัดให้ดูใหม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับโอเค
อ่าฮะ แล้วตอนในการทำโครงการจิตอาสาทุกครั้งเราต้องมีการระดมทุนในการจัดสรรเงินทุนพวกน้องๆใช้วิธีไหนในการระดมทุนในการมาปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียน
ที่แรกนะครับ
ค่ะ
เราตกลงว่าจะเก็บ
อ่าฮะ
เงินกัน
อ่าฮะ
ในห้องนะครับแต่ว่าทีนี้บางคนก็ ที่เลือกเรียนวชนี้เพราะว่าเป็นเด็กที่ขาดโอกาสในการศึกษาอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
หลายๆอย่างนะครับเราก็เลยเก็บนิดนึงนะครับแล้วก็ ต่อทุนนะครับคือการ ทำผลิตภัณฑ์ไปขายครับ ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นเสื้อนะครับเราทำเสื้อ ลงทุนการซื้อเสื้อนะครับ
อือฮึก็ตัวเหมือนตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้
ตัวที่ใส่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของกำไรที่จะได้จากการ ขายเสื้อ
อ่าฮะ
รอบแรกนะครับ
อ่าฮะแล้วคือตอนก็คือสามารถระดมทุนมาได้สักประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เราตั้งเป้าไว้ งวดแรกนะครับเราตั้งเป้าที่100ตัวนะครับ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้เราทำเกินเป้านะครับ
อ่าฮะ
ก็เราก็เลยเพิ่มเป้าที่2ก็เป็นยอดเงินนะครับที่เรา จะเอาทั้งหมดนี้ อยากได้ที่ 20,000 5,000 บาทแต่ทีนี้ยอดก็เกินเป้าเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ก็ ในการเราได้เงินมาละเราทำเรียบร้อยละทีนี้คือในการปรับปรุงภูมิทัศน์เราใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการปรับปรุงภูมิทัศน์ในครั้งนี้
ครับ ในการปรับปรุงครั้งนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ในการทาสีสักส่วนมากนะครับเพราะว่า
อืม อือฮึ
แล้วก็ปรับ ฐานหญ้าอะไรนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้คือภารโรงเขาทำให้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ดูแลอยู่แล้ว แล้วสีแสดงว่าตอนนี้สีที่เห็นอยู่ณปัจจุบันเขียวเหลืองฟ้าเนี่ยจะเป็นสีของเราได้ทาไว้หรือว่าเป็นสีเดิม
อันนี้เป็นสีเดิมนะครับ
สีเดิมแล้วของน้องๆที่ต้องตั้งใจว่าจะทำไว้คือตรงไหนเอ่ย
ที่ตั้งใจว่าจะทำก็คือ1เป็นรั้ว
ทาสี
รอบนอก
ทาสีรั้วรอบนอก
นะครับ ทาสีรั้วแล้วก็เป็นรั้วของเกษตรนะครับ
รั้วเกษตรที่เป็นรั้วไม้ตอนนี้อยู่
อ่าฮะ ครับผม
ก็คือจะทาสีใหม่หมดเลย
และ ทาสีใหม่แล้วก็เป็นโอ่งพระราชทานตุ่มอะครับตุ
ค่ะ อ่า
่มพระราชทาน
ท่อบ่อพระราชทานท่อบ่อว่า
ตุ่มครับตุ่มจะเป็นตุ่มพระราชทานเก่าๆครับอยู่ด้านหลัง
ก็คือจะทาสีให้ใหม่
ข้างๆโรงเรียน ทาสีให้ใหม่
แล้วข้อบ่อนี้จะทาสีปลูกหญ้าด้วยหรือเปล่า
นี่ยังครับเพราะว่าเขาจะปรับพื้นที่ก่อนที่จะทำตัวนี้ครับ
เออ
แล้วก็จะมี สนามเด็กเล่น BBL
BBL ให้ด้วยก็คือจะทำให้
ครับผมให้ด้วย เราทำให้ก็จะปรับ ที่เก่าๆเนี่ย
อ่าฮะ
เอาออกนะครับแล้วก็จะทำใหม่
อ่าฮะ แล้วในกลุ่มในทีมที่ทำงานของน้องๆคอมพิวเตอร์ตอนของเรานี่คือห้องสอง
ห้อง2ครับ
มีเพื่อนๆมาทำงานแล้วก็แบ่งหน้าที่กันยังไงเอ่ยในการจัดการบริหารงานเพราะว่าเรามาที่โรงเรียนเราก็ต้องดูแลทั้งน้องๆด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะเราต้องมีการทำกิจกรรมทำการสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆด้วย
ครับ
ในที่นี้ก็คือได้ทำได้แบ่งหน้าที่กันยังไงเอ่ย
เราจะแบ่งเป็นฝ่ายครับ
ค่ะ
ก็คือ ทั้งหมดนี้ก็จะมีฝ่ายแผนและ จัดหาเงินทุนนะครับแล้วก็ฝ่ายสวัสดิการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีฝ่าย พัฒนานะครับ
ก็คือแบ่งแต่ละคนคือมีหน้าที่อยู่แล้ว
มีหน้าที่แบ่งหน้าที่เรียบร้อย
ก็คือเราได้ข่าวว่ามีน้องๆจากจิตอาสามาด้วยน้องๆที่ต้องทำโครงการจิตอาสารุ่นน้อง
น้องๆน้องๆรุ่น ใช่ครับรุ่นน้อง น้องที่ อยากจะทำมีจิตอาสาตรงนั้นนะครับมาช่วยพวกเราด้วย
อืม กี่คนคะ
ประมาณ10 กว่าคนครับ
อืมน้องๆก็ช่วยเต็มที่เหมือนทีมงานทีมหนึ่งเป็นยังไงบ้างเอ่ยกับสิ่งที่ได้มาทำวันนี้
ครับ ใช่
รู้สึกยังไง
ก็ step แรกนะครับก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกว่า ตื่นเต้นครับที่ม
อืมี
ทั้งคณะอาจารย์จากวช.นะครับแล้วก็อาจารย์จากบ้านเปรนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีประชาชนอย่างโต๊ะอิหม่ามโต๊ะกอเตบแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านเปรเนี่ยก็มาร่วมงานกัน
อือฮึ อืม
ทุกคนนะครับ
อืม
มีทั้ง นายก เทศบาลอบต.นะครับ
ก็รั่วเหนือ
ก็ลัวเหนือนะฮะ
ค่ะ
ก็มาช่วยกัน
มาแวะ
แวะ
มาเยี่ยมชมด้วย
มาเยี่ยมชมด้วยครับ
อืมค่ะนี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งเนาะของการพิธีเปิดในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องอีกคนหนึ่งค่ะว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำโครงการในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพลภาอินทรสุวรรณนะคะ
เราจะนั่งคุยกัน
มาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้องสองค่ะ
เดี๋ยวให้ น้องที่ยังกินไม่เสร็จนะครับ
ค่ะดิฉันนางสาวศิรประสรจันจิตค่ะ
กินให้หมดก่อน
มาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง 2
นะฮะ โอ้เสียดายกินอ่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ยกับความรู้สึกที่มาทำโครงการค่ายอาสาในวันนี้
ดูท่าทางแล้วโอ้ น่ากินแต่ว่าเสียดาย
สนุกมากเลยค่ะ <laughs>
ค่ะ
ไม่เคยทำกิจกรรมอะไรแบบนี้มาก่อน
ฮะ
ก็นี่เป็นครั้งแรก ก็จะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับกิจกรรมสิ่งที่ไม่เคยทำ
เอากินด้วยเหรอ
แล้วก็จะได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ไม่ได้เตรียมมาให้รุ่นพี่นะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เป็นผู้ให้ให้กับน้องๆที่โรงเรียนบ้านเปค่ะ
กินได้ไงอ่ะ อ๋อเหรอ
แล้วในการทำโครงการจิตอาสาในครั้งนี้ น้องอ้อยกับน้องฟานมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวให้งานกับท่านนะครับ
ค่ะส่วนของหนูเป็นประธานโครงการนะคะก็ช่วยดำเนินการต่างๆในส่วนต่างๆแต่ในห้องเราจะมีหลายทีมเป็นทีมที่ทำเสื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขอ
ก็
ผู้ช่วยบักยูมาแล้ว
ฝ่ายที่เป็นฝ่ายการเงินก็จะทำบริหารเรื่องการเงินนะคะก็จะแบ่งหน้าที่กันไปแต่ละฝ่ายค่ะ
เชิญครับมาจาก งานหอสการบินครับ
ค่ะแล้วอ้อยอะคะ
เชิญครับ
เช่นเหมือนกับป่านนะคะก็จะแบ่งเป็นจะมีเป็นฝ่ายเป็นฐานแล้วก็จะมีเกมมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมสนุกคือเราก็จะแบ่งกันในห้องทุกคนมีหน้าที่ร่วมกันค่ะ
ขอโอน นะครับโอนมิสเตอร์ ไหน งามครับงาม
แล้วหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอะคะ
พี่งามไปไหนพี่งาม
ค่ะตอนนี้คือของออยได้เป็นพิธีกรนันทนาการแล้วก็เป็นอยู่ฐานเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ
เป็นการสอนน้องๆไปด้วยในตัวแล้วฟางนะคะ
ใช่
จอไหนจอ
เหมือนกันค่ะอยู่ฐานเดียวกันค่ะแล้วก็เป็นได้รับทั้งตำแหน่งประธานโครงการ
อยู่ฐาน
เดี๋ยวเราจะเปิ
ด้วย
แล้วมันเหมือนกับตัวเองรับผิดชอบเรื่องฐานวิทยาศาสตร์สอนอะไรบ้างคะน้องๆกับ
ด หนังให้ดู โอ้ดูแล้วใครก็จะดูหนังกัน
เรื่องวิทยาศาสตร์
ก็ของออยที่เอามาก็วันนี้เป็นเกี่ยวกับลาวานะคะคือการ
ดูหนังอะไรใครชอบหนังแอคชั่น
น้ำกับน้ำมัน
ค่ะ
ว่ามันมีความหนาแน่นแล้วมัน
แบบยิงกันอ่ะแบบยิงอ่ะ
ทำไมมันถึงอยู่ร่วมกันไม่ได้
แล้วก็แบบต่อยเนี่ย
ค่ะก็จะมาสอนให้น้องได้รู้ค่ะ
ก็คือทดลองให้น้องดู
ใช่ค่ะแล้วก็ให้น้องออกมาร่วมกิจกรรมด้วย
แล้วผลการตอบรับจากน้องๆที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างเอ่ย
วันนี้ค่อนข้างพอใจมากน้องๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
เต็มน้องๆก็เต็มที่เลยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
แล้ว นอกจากเรารู้สึกมีความสุขรู้สึกดีแล้วเราอยากฝากอะไรบ้างคะให้กับน้องๆปีถัดไปรุ่นน้องเราที่ต้องมาทำโครงการจิตอาสา เนี่ยค่ะ
ให้ป่าน <laughs> เป็นคนแนะนำแล้วกันนะ
อะฮะ
ก็อยากให้รุ่นน้องศึกษาวิธีการดำเนินงานมาให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งเลยอะค่ะเพราะว่าการดำเนินโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
คะ
และต้องใช้ความสามารถหลายด้าน ใช้ทั้ง พละกำลังแล้วก็
ประมาณ 2 นาที
เพราะว่าแต่ละสิ่งที่พวกเราทำนี่ค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่อะค่ะ
จับเวลาอาจารย์ขอ
ต้องเชิญท่านนายกต่างๆมาเป็นแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ระดมทุนต่างๆด้วยก็ถ้ารุ่นน้องจะ ศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก็มาศึกษากับรุ่นพี่ได้ค่ะ
อือฮึ เราได้ประสบการณ์อะไรดีๆจากการทำค่ายครั้งนี้ไหม
ความสามัคคีเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ค่ะ ยังไงคะเอ่ย
ก็
ตีคำว่าสามัคคีที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นหน่อยว่ามันหมายความว่ายังไง
คือถ้าสำหรับหนูที่เป็นประธานโครงการนะคะ ก็คือถ้าเวลาขอความร่วมมือเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะให้ความร่วมมืออย่างดีเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับป่านก็ทุกคนมีความสามัคคี ก็ ไม่เคยบอกตรงว่าไม่เคยเจอ <chuckles> เพราะว่าก็หยุดเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วก็พอเจอเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ย ทุกคนมีความโอเคมากค่ะ
อืม
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางณัฐธิราแก้วมณีรักษาการในตำแหน่งผอ.โรงเรียนบ้านเปลค่ะ ก็รู้สึกยินดีมากที่ นักเรียนวชชมานักศึกษาวชชมาทำงานที่นี่ค่ะแล้วก็ดีใจมากเลย
ค่ะ
นะเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
แล้วมีความรู้สึกตอนแรกที่น้องๆเขาส่งหนังสือตัวโครงการมาให้ท่านรักษาการดูอะค่ะแล้วรักษาการรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าจะมีกลุ่มน้องๆ จะมาทำโครงการจิตอาสา
อ๋อดีใจมากเลยค่ะก็พวกเราก็มีการประชุมกัน
อะฮะ
ว่าเอ้ยน้องมาเนี่ยจะให้ทำอะไรแล้วเราจะจัดเตรียมยังไง นะคะก็เตรียมงานเอาไว้ให้น้องแล้วก็เตรียมเด็กเอาไว้
อะฮะ
ว่าให้ร่วมมืออะไรแบบนี้กับพี่ๆอะค่ะ
ค่ะ
นักเรียนก็เขาก็ดีใจนะคะ
ได้มีพี่ๆมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วรักษาการได้ให้คำแนะนำอะไรน้องๆไปบ้างไหมคะเกี่ยวกับตัวโครงการที่มาทำสิ่งที่โรงเรียนอยากให้ปรับปรุงพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะให้ทาสีโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ให้ทาสีพอดี โรงเรียนเราก็มีแต่ครูผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
ครูผู้ชายก็มีอยู่คนเดียว <laughs> ก็เลยเนี่ยดีใจมากเลยที่ได้มาช่วย
อาค่ะ <chuckles> อ๋อเนี่ยคือ
มาทาสี
ก็
รั้วค่ะแล้วก็ทาสีโอ่งน้ำคือเตรียมงานไว้ให้แล้วอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติปีหน้าจะมีถ้ามีน้ององค์กลุ่มอื่นๆนะคะที่ต้องการ มาพัฒนาปรับปรุงอยากทำที่โรงเรียนบ้านเปร ท่านรักษาการอยากได้อะไรเพิ่มเติมจากกลุ่มครูกลุ่มนี้ไหมคะคืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือว่า โรงเรียนยังขาดนี้นะยังอยากได้รายงานกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีต้อนรับทุกปีเลยนะคะแล้วก็อยากได้ก็คือพวกสื่ออะค่ะ
ค่ะ
พวกสื่อการสอน
อะฮะ
ทุกกลุ่มวิชาอยากจะให้แบบ พวกนักศึกษาที่มาวันนี้คืออยากจะให้เขาทำสื่อ
อา
หรือว่ามาสอนให้เรียนทำก็ได้หรือว่าได้สื่อพวกเวลามีกิจกรรมอะไรคือ
อา
ได้เอาไปประกอบการเรียนการสอนอะ
อืม
นะ อยากได้สื่อ
ดีนะคะถ้ายังไงน้องๆกลุ่มถัดไปนะแนะนำเลยค่ะสำหรับน้องๆสาขาปฐมวัยนะอย่าลืมมาที่โรงเรียนบ้านเปได้นะคะรักษาการเปิดกว้างอยู่
ค่ะค่ะ
นะคะทำสื่อนะคะ
ค่ะค่ะทำสื่อ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแนะนำน้องๆสาขาประถมวัยให้นะคะเพราะเป็นกลุ่มที่
ได้ ได้ได้
ถนัดกับการทำสื่อนะคะถ้ายังไงค่ะขอบคุณผอมากรักษาการมากค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะให้น้องๆมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเลยค่ะยินดีต้อนรับตลอดเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดีมากค่ะ
กับทาง นักศึกษาของเราในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ซึ่งเป็นนโยบายของทาง เทศบาลและผู้บริหารของร่วมนะครับที่มุ่งเน้นทางด้านการศึกษาของประชาชนในพื้นที่ในการนี้ทางเรานะฮะก็
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา
เห็นไหมคะถึงความตั้งใจของน้องๆนะคะในการทำโครงการค่ายอาสานะคะ น้องๆค่ะได้วางแผนกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาต้นทุนนะคะจัดหางบประมาณในการที่จะมาพัฒนาโรงเรียนนะคะ ในโครงการจิตอาสาของน้องๆสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนก็ต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุม